One Day Trip วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวหาดนางรำนางรองสัตหีบจังหวัดชลบุรีกันค่ะ ที่นี่นะคะจะมีค่าบริการเป็นค่ารถยนต์คันละ ยี่สิบ บาทค่ะชายหาดนางรำนางรองนะคะ เป็นชายหาดคู่แฝดสามารถขับรถเข้าไปสามารถเดินถึงกันได้เลย บริเวณที่แคทมาเริ่มต้นนะคะ จะเป็นหาดนางรอง นางรองเนี่ยจะอยู่ด้านในมีร่มไม้ให้ความร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีหาดทรายที่ขาวละเอียดโขดหินถึงน้ำที่ใสแจ๋วแหววเป็นแก้วเป็นแสงแบบนี้เลยทุกคน น้ำเป็นสีมรกตสวยมาก เราเดินอยู่แค่นี้เรายังเห็นปลาเลยอะทุกคน มีคลื่นลูกไม่ใหญ่มาก เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวที่อยากจะใช้เวลาทั้งหมดในวันหยุด แล้วหาดคู่แฝดก็คือหาดนางรำที่นี่นะคะ ก็จะมีผู้คนมาปิกนิกกันเยอะเลยค่ะ แล้วก็สามารถว่ายน้ำเล่นกันได้นะคะ หาดที่นี่จะเข้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ถ้าหากว่ามาทริปนี้แค่ชอบหาดนางรองมากกว่า เป็นเพราะว่ามีความเป็นส่วนตัว คนไม่คึกคักและก็เงียบดี สามารถเดินไปมาระหว่างสองหาดกันได้อย่างง่ายๆเลยค่ะทุกคน วันหยุดก็ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ